สวัสดีครับ Cooking Secret กับเต๋อ ฉันทวิชช์วันนี้นะครับ ที่เห็นผมมาในชุดสีชมพูแบบนี้นะครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในช่วงนี้ครับ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนอะไรครับ เดือนแห่งความรัก และเมนูที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ เป็นเมนูที่เรียกได้ว่าง่ายที่สุดตั้งแต่ทำรายการมาเลย เมนูนี้ก็คือ ข้าวไข่เจียวนั่นเอง อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาซอยหอมกันก่อนนะครับ หอมก็ซอยไปเรียบร้อยแล้ว ไข่ก็พร้อมแล้ว เราจะมาต่อยไข่ เอ้ยไม่ใช่ เราจะมาตอกไข่กัน ตอกรวมมันเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะใส่หอมที่เราหั่นลงไป ตีให้เข้ากัน อุปกรณ์ที่ดีก็ทำให้เรามีชัยไปกว่าครึ่งละ เดี๋ยวถ้ากระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปแค่นิดเดียวก็พอให้มีกลิ่น เทลงไปเลย หอมมากครับ ไข่จะมีความแบบฟูแต่เป็นฟูแบบนุ่ม ไม่ได้ฟูฟ่อง หลายคนถามนะครับว่าการร่อนยังไงนะครับ ถึงจะทำให้ไข่ออกมาน่าทาน ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมร่อนอยู่คือผิดครับ เราต้องไปร่อนที่กระทะครับอ่ะเตรียมข้าวกันนะครับ สวยประดุจร้าน เอาไข่ลงเลยครับหลังจากนั้น นี่เรียบร้อยแล้วครับ ข้าวไข่เจียวนะครับ โปะไข่ลงไปก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามน่ากินมาก อาจจะดูเป็นเหมือนเมนูง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราพิถีพิถันแล้วก็ใส่ใจกับมันนะครับ รับรองว่าใครที่ได้รับไปเนี่ยจะต้องชื่นชอบทุกคนแน่นอน เราสามารถใส่ดีเทลเล็กๆน้อยๆสำหรับคนพิเศษของเราได้ด้วยนะครับ น่ารักเนาะ ฝากคำคมไว้เลยแล้วกันนะครับ กับข้าวไข่เจียวจานนี้นะครับ คนใดที่ได้เจียว จะเป็นคนเดียวที่ได้ใจครับ ช่วย